โหใหญ่มากดูมือ <laughs> มา กราบสวัสดีทุกทุกคนเลยนะครับผมมาพบกับบ่าวแจ้อีกแล้วนะครับผมกับช่องบ่าวแจ้แซ่บม่วน channel นะครับผมในสไตล์และคอนเซปต์เดิมนะครับผมหาง่ายกินง่ายและ ทุกคนก็กินได้ด้วยนะครับผมบ่าวแจ้กินได้ทุกคนก็กินได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ เมนูแซ่บๆแบบนี้นะครับผม ตำเล็บมือนางอ่ะนี่เลย โอ้โหนี่ใหญ่ๆกันเลยเชียวนี่บ่าวแจ้ไม่ได้ตัดนะวันนี้ <laughs> นี่ <laughs> โอเคมา ผักเคียงก็จะมีสลัดนะครับ ผักบุ้งนะฮะแตงกวาอ่ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม แซ่บๆกันเลย กรุบๆวันนี้ไม่มีข้าวเหนียว เขือเทศ นี่โหใหญ่มากดูมือ <laughs> มา แรดิช แซ่บ เป็นอะไรที่ กรุบมาก แซ่บมาก มะนาว <laughs> กินยังไงก็ไม่เบื่อ <laughs> นี่เล็บมือนาง ยิ่งเอาไปยำกับวุ้นเส้น อร่อยมาก แซ่บ แซ่บมาก <laughs> ก็เรียกแซ่บเวอร์ <laughs> เมนูแซ่บๆแบบนี้นะครับผมเอามาฝากทุกๆคนเลยนะครับผม แซ่บ ถึงใจแซ่บเวอร์เลยดีกว่าอ่ะประมาณนั้นนะครับสำหรับ ตำเล็บมือนางนะครับผมกิริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอประทานโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ และอีกเช่นกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาไปก่อนเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ